ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศิริชัยวงศ์ผู้ดี แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน วันนี้จะมาพูดในเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่รบกวนคนทำงานอยู่เนืองๆ แต่บางรายก็อาการที่เป็นมาก สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดมาเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งในกรณีที่มีการรับการรักษาไม่ถูกต้องก็จะมีเรื่องของภาวะสุขภาพที่รุนแรงขึ้น กระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย พบมากที่สุดในช่วง 20-50 ปีนะครับ กลุ่มที่พบมากเพศหญิงโดยเฉพาะกลุ่มที่นั่งอยู่ในออฟฟิศนั่งอยู่ที่นานๆไม่ได้ขยับตัวไปไหน สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือสรีระของผู้หญิงเนี่ยจะแตกต่างจากผู้ชายท่อปัสสาวะของผู้หญิงจะสั้นกว่าจึงมีโอกาสเกิดโรคได้ง่ายกว่าเพราะเชื้อโรคบริเวณปากท่อปัสสาวะจะเข้าสู่เรื่องของกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายกว่า นอกจากนี้ท่อทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยยังติดอยู่กับบริเวณของช่องคลอดและทวารหนักโอกาสที่จะรับเชื้อแบคทีเรียจากช่องคลอดและทวารหนักก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับอาการแสดงที่เราจะพบได้บ่อยก็คือเรื่องของอาการแสบขัดอาจจะปัสสาวะบ่อยนะครับทุก 1-2 ชั่วโมงปัสสาวะอาจจะกระปิดกระปอยหรือแสบขัดมากนะครับบางคนเนี่ยมีอาการรุนแรงมากจนกระทั่งไม่อยากไปปัสสาวะภาวะแทรกซ้อน